มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เมื่อวันที่ 24 กรกฎาคม 2568 ที่กองบัญชาการกองทัพบก พลเอกฤชชา สุขสุวานนท์ รองโฆษกกองทัพบก ระบุเพิ่มเติมเวลา 9 นาฬิกา 20 นาที กองทัพบกพบการปะทะเพิ่มเติมตลอดแนวพื้นที่ ผาหมออีแดง ปราสาทเขาพระวิหาร พบฝ่ายกัมพูชาเปิดฉากใช้อาวุธทุกชนิด และ BM21 ส่วนฝ่ายไทยเข้าปะทะตามแผน พร้อมตอบโต้ปืนใหญ่สนาม สำหรับพื้นที่ที่มีการปะทะกันระหว่างไทยและกัมพูชาขณะนี้ มีอยู่ด้วยกันทั้งหมดจำนวน 6 พื้นที่ได้แก่ ปราสาทตาเมือนธม ปราสาทตาควาย ช่องโบกเขาพระวิหาร ห้วยตามาเรีย ภูมะเขือ ช่องอานม้า และช่องจอม ล่าสุด 9 นาฬิกา 20 นาทีมีการรายงานว่าเจ้าหน้าที่ทหารไทยได้รับบาดเจ็บ 2 นาย จากอาวุธยิงสนับสนุนในพื้นที่บริเวณกลุ่มปราสาทตาเมือนธม จังหวัดสุรินทร์ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ